คลิปพลังงานโดยรวมใช้พลังงานของไพ่และผู้อ่านนะคะที่เชื่อมโยงหมุนตรงคลื่นเดียวกันกับผู้ชมผู้ฟังหรือว่ากัลยาณมิตรทั้งหลายหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆพี่น้องชาวจิตวิญญาณของเรานั่นเองนะคะหรือว่าพี่น้องร่วมโลกของเรา วันนี้เราจะมาใช้ทั้งหมด 6 สำรับจุกๆในการเปิดนะคะก็อาจจะเปิดไม่นานมากแต่ไปตาม feel เนาะไปตามพลังงานของไพ่ไปตามพลังงานของจักรวาลของเราเพราะจักรวาลของเราไม่ว่าจะกว้างใหญ่อนันต์ไพศาลแค่ไหนนะคะก็คือจักรวาลเดียวกันเอกภพเดียวกับ ของพวกเราทุกคนแล้ววันนี้เราจะใช้ไพ่นะคะเป็นสำรับ Buddha Wisdom นะคะเป็นพลังงาน ทางพระพุทธศาสนาเป็นเทพเทวาทางบุดดานะคะและเป็นไอซิสค่ะเป็นเทพีของอียิปต์นะคะรวมไปถึงทางพราหมณ์ฮินดูก็คือคเนชาหรือพระพิฆเนศของเรานะคะและทางศาสตร์ตะวันตกนะคะก็จะเป็น เทพ Archangel หรือว่าทูตอัครทูตสวรรค์หรือว่าเป็นนางฟ้าเทวดานะคะและเป็นนางฟ้าสองสำรับเลย อีกอันนึงเป็นทาโร่ต้นฉบับนะคะเป็น ฉบับที่ใช้บ่อยๆนะวันนี้เราก็จะเปิด โดยการหัวข้อในวันนี้เป็น random ที่ 35 ถ้าเอา 3 กับ 5 มาบวกกันเป็นเลข 8 เลข 8 ถ้าเป็นทางโหราศาสตร์คือดาวราหูนะคะคือดาวที่เราเห็นกันว่าเป็นดาวมืดๆสีดำนั่นแหละค่ะแต่ว่าเป็นดาวที่คนชอบคิดว่าเป็นดาวลุ่มหลงมัวเมาหรือไม่ดีหรือเหตุร้ายนะจริงๆไม่ใช่นะคนที่มีดาวราหูหรือดาวราหูเคลื่อนย้ายนะคะเราจะมีเรื่องของความรวดเร็วอิสระ แบบรวดเร็วทันใจมันก็เลยทำให้เกิดการประมาทได้อิสระเสรีเกินไปรวดเร็วเกินไปหรือกล้า กล้าแกร่งไม่เกรงกลัวใครเกินไปมันก็เลยทำให้ไปอยู่ในทางเชิงลบแต่เราสามารถเอามาใช้ในทางเชิงบวกได้นะคะคือเรากล้าเราแกร่งเราไม่เกรงกลัวใครไม่กลัวอุปสรรคแต่เราก็ต้องคิดดีทำดีพูดดีเราไม่ทำร้ายใครเราเป็นคนคล่องแคล่วรวดเร็วอิสระเสรีนะคะทำให้มันเป็นเชิงบวกไปซะนะแล้วก็เชื่อมั่นในตนเองในทางบวกนะคะดาวราหู ก็จะมีผลบวกถ้าเลข 8 ทาง Angel Number ทางศาสตร์ตะวันตกนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Infinity ความเชื่อมโยงกับจักรวาลทางจิตวิญญาณนะคะจิตวิญญาณเราถูก support เป็นอนันต์ Infinity อะไรทำนองนี้เกี่ยวกับศาสตร์จิตวิญญาณแต่ถ้าเป็นทางทาโร่ศาสตร์ของไพ่ทาโร่หรือ Oracle นะคะก็จะเกี่ยวกับเรื่องของการขยับขยายในการเจริญรุ่งเรืองนะคะศาสตร์จีนก็จะเกี่ยวกับแบบความร่ำรวยอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยววันนี้ 35 อย่างที่บอกเกริ่นมานานและรวมกันเลข 8 เราก็จะมาทำคลิปนี้ให้เกี่ยวกับเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นะคะและความมงคล นะรวมไปถึงเรื่องของทางศาสตร์จิตวิญญาณในเชิงบวกเราจะไม่เอาหลงงมงายนะคะมาแบบมูเตลูแบบงมงายเรามูเตลูได้เราเคารพบูชาเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แต่เราทำในทางพัฒนาเชิงบวกเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเล่าเรื่องและส่งสารส่งข้อความถึงใครว่าอย่างไรบ้างนะคะเก็บเฉพาะพลังงานดีๆอะไรที่มันดูเพ้อเจ้อมันไม่จริงมันดูนิยายขายฝันงมงายฟังเป็นเรื่องตลกและอย่าเอาไปใช้อย่าเอาไปแบบยึดติดหรือว่าเครียดหรือว่าไม่ชอบไม่ถูกใจกันไปนะคะมันจะเป็นพลังงานลบเราฟังเป็นเรื่องตลกที่เพื่อนเล่าเมาท์มอยกันนะคะแต่อะไรที่มันใช่มันจริงแล้วดีต่อการพัฒนาศักยภาพจิตใจและชีวิตจิตวิญญาณก็สามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะมาเดี๋ยวเราปรับพลังงานกันหน่อยพูดเยอะฟังเยอะนะคะเราจะมาเคลียร์พลังงานลบด้วยส้อมเสียง528นะคะมา ปรับต่อมไพเนียลนะคะเปิดตาที่3ทางจิตวิญญาณใช้จิตวิญญาณเซนส์สัญชาตญาณ intuition ของทุกท่านในการฟังและอ่านไพ่และดูไพ่ตามเรานะคะไม่คิดลบคิดบวกอะไรทั้งนั้นปล่อยใจให้โล่งโปร่งเบาสบาย ทำพลังงานให้เป็นความสุขความรัก มาก่อนดูคลิปของช่องนี้ธรรมเนียมต้องเป็นอย่างนี้นะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันไปเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะตามเบื้องบน soul plan ของอีฉันที่จะทำมามาเดี๋ยวเราเริ่มที่ทาโร่กันเลยดีกว่านะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อัญเชิญมาข้างๆอีฉันก่อนนะคะ มา คุณพี่ทาโร่คุณพี่ไพ่ คุณไพ่ของอีฉันฉันอยากได้ทาโร่สำรับใหม่ๆบ้างแต่อันนี้ก็รักเหลือเกินซื้อมาก่อนที่จะรู้เรื่องจิตวิญญาณอีกนะคะ มาดูซิว่า ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และ Higher Self ของทุกๆท่านต้องการจะสื่อสารอะไรขออนุญาตด้วยนะคะในการเปิดไพ่ในครั้งนี้ขอพลังงานและข้อความอันที่เป็นจริงเหมาะสมและที่จะช่วยเหลือให้ผู้คนได้ตื่นรู้กันต่อๆไปนะคะ ดูซิว่าผู้ชมคลิปในวันนี้คือใครกันบ้างอาจจะเป็นคนที่กด Subscribe กด Follow กดติดตามกันอยู่แล้วคุ้นเคยกันอยู่แล้วหรือเป็นผู้ชมใหม่ที่เข้ามานะคะมาดูซิว่าคุณเป็นใครพลังงานคุณเป็นอย่างไรนะคะอะไรที่ไม่ตรงกับสถานการณ์ไม่ตรงกับพลังงานไม่ตรงกับคุณนะคะฟังผ่านๆไปเพราะเป็นพลังงานโดยรวมนะคะเก็บใช้แต่สิ่งดีๆเท่านั้น พลังงานของคุณ <laughs> ไพ่ปกเนี่ยไม่เคยเอาออก พลังงานของคุณ2ใบ ไพ่ใบนี้ก็คือ9ถ้วย คุณมีความที่แบบ อดทนต่อสู้เรื่องของอุปสรรคมานะคุณเป็นคนที่ช่างคิดช่างรู้สึก แล้วคุณก็ต่อสู้ฟันฝ่าสะสมประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ความรู้สึกดีความรู้สึกแย่ อะไรต่างๆที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกนึกคิดของคุณเองนะคะคุณสะสมอารมณ์ อารมณ์ที่แย่คุณปัดเป่าทิ้ง คุณจะเก็บแต่ความรู้สึกดี เห็นไหมคะ คุณนั่งกอดอก คุณนั่ง อิ่มเอมอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกดีของคุณ คุณเป็นคนจิตใจดีอ่ะ คุณเป็นคนที่ปล่อยวางง่าย คุณเป็นคนที่ไม่แบกความทุกข์อะไรเท่าไหร่ แล้วก็รู้ว่าอะไรคืออารมณ์ที่มันทุกข์ คุณก็จะแบบร่าเริงแจ่มใสไปหาอะไรทำ เบิกบานอยู่ตลอดเวลา นะคะ พลังงานของคุณที่เข้ามาในคลิปนี้นะคะ ก็ค่อนข้างสมดุลในเรื่องของ กำลังใจ กำลังกายนะคะ ทั้งกำลังใจกำลังกายของคุณค่อนข้างที่จะสมดุลดีนะคะ ไม่ได้เครียดอะไร ไม่ได้สุขมาก ไม่ได้ทุกข์มากนะคะ มาเดี๋ยวเราให้ไพ่เล่าเรื่องกันดีกว่า ดูซิว่า วันนี้เนี่ยพลังงานของใครจะเล่าเรื่องว่าอะไรนะคะ ครูครูบาอาจารย์ในชีวิตในจิตวิญญาณของคุณเป็นใครกันบ้าง และท่านอยากจะสื่อสารคุยกับคุณเรื่องอะไรในวันนี้นะคะ อ้อไพ่ใบตกอีกแล้ว ต้องเอาออกแล้วมั้ง 7ถ้วย The Sun ครูครูบาอาจารย์ของท่านทั้งทางโลกมนุษย์ ทั้งทางจิตวิญญาณนะ ทั้งทางจักรวาล ทางธรรม อยากคุยอะไรกับคุณ 4 ใบ 7ถ้วยนะคะ 7 คือ เรื่องของการไม่อยู่นิ่งกับที่ มีความอดทนดี นะคะ แล้วก็ คุณกำลังจะมีเรื่องราวใหม่ๆให้มาให้คุณรู้สึกดีอะค่ะ ตอนนี้คุณกำลังรู้สึกโอเคกับการที่ใช้ชีวิตมา ไม่ว่าจะมีความ ทุกข์ปัญหาหรือความสุขอะไรนะคะ คุณก็จัดแจงอารมณ์ได้ดีเหมือนไพ่พลังงานที่ขึ้นเมื่อกี้ คุณเป็นคนที่แบบก็ปรับอารมณ์ได้ ปรับความทุกข์ได้ ปรับไปเป็นความสุข คุณเป็นคนไม่ชอบอยู่กับความทุกข์งานนะคะ คุณเจอความทุกข์คุณก็รู้แก้ไขสนใจเสร็จปุ๊บแล้วแล้วไงไปต่อ คุณจะเป็นฟีลที่แบบว่า แบบไปสนใจอะไรที่เป็นความสุขความสนุกดีกว่า เหนื่อยงานมาคุณก็กลับมาบ้าน กินป๊อปคอร์นเปิดทีวี กินข้าวอยู่กับลูก อยู่กับแฟน อยู่กับภรรยา อยู่กับสามี อยู่กับม้ากับแมวนะคะ คุณมีความที่เบิกบานแจ่มใสในตัวตน ครูครูบาอาจารย์ของคุณกำลังจะบอกว่า คุณน่ะมีครูครูบาอาจารย์ปกป้องดูแลอยู่เสมอ สิ่งที่ทำให้คุณเป็นคนที่แบบ ไม่เครียดง่าย อยู่กับความเครียดไม่นาน คุณก็จะไปหาความสุข แล้วเพราะคุณเป็นคนที่จิตใจแจ่มใส คุณเป็นคนที่ร่าเริงแจ่มใส มีจิตใจที่อารมณ์ดีอยู่เสมอนะคะ แล้วคุณก็พร้อมที่จะชอบไปข้างหน้า ความทุกข์อะไรคุณไม่ทิ้งนะ คุณไม่ทิ้ง คุณไม่หนีปัญหา แต่ว่าคุณไม่แบกอะคุณแบบแก้ตรงนั้นให้จบ เอายังไง มันจะเป็นยังไง คุณมีความฝ่าฟัน คุณมีความมุทะลุนักเลง ไม่ใช่นักเลงแบบตีรันฟันแทง แต่คุณนักเลงแบบเอาให้เคลียร์ เอาให้จบ เอาปัญหาอะไรเอามาแก้สิ จะทิ้งทำไมดองทำไม ฉันจะได้ไปทำอย่างอื่น มาคิด มาเครียด มาโวยวายทะเลาะกันอยู่ได้ อะ คุณเป็น feel อย่างนั้น คุณเป็น feel ที่บางทีกับปัญหาคนอื่นเครียด คุณเดินเข้าไปโหวกเวกโหวกเวก แต่ก็ทำให้อารมณ์ดีขึ้นได้นะคะ คุณมีความเป็น The World ครูครูบาอาจารย์ของคุณกำลังจะบอกว่าคุณมีความเติบโตแบบผู้ใหญ่ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณเผชิญอะไรมา คุณรู้ว่าเนี่ยมันก็ปัญหามันก็แค่เนี้ยมันจะเป็นอะไรนักหนาเป็นเด็กโตมาเป็นเด็กโตมาเป็นผู้ใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้คุณเข้าใจในเรื่องของกลไกของปัญหาว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรแล้วควรจะแก้อย่างไร คุณมีทักษะในการแก้ไขปัญหาได้ดีด้วย นะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใหญ่หรืออายุยังไม่มากหรือว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะคุณเป็น the world the world คุณคือคุณอะ มีความสุขอยู่ในจิตใจตัวเอง แม้ว่าคุณอาจจะขี้เหงาอยู่ได้ด้วยตัวเองหรือไม่ก็ตามนะคะแต่คุณมีความสุขอยู่ในใจตัวเองบางทีคุณอาจจะแบบขี้เหงาเหงาเสร็จแล้วคุณก็หาอะไรทำคุณก็หายเหงาประมาณนั้นนะคะคุณไม่ใช่คนที่แบบโหเด็ดเดี่ยวไม่เหงาไม่เอาใครเลยฉันจะอยู่แต่กับตัวเองไม่ใช่อย่างนั้นคุณเป็นคนที่แบบสำราญสนุกเต็มที่เวลาสนุกเวลาบันเทิงคุณบันเทิงเต็มที่เวลามีปัญหาคุณก็แบบไม่ได้ปรี่เข้าไปช่วยหรือว่าเดินหนีปัญหาคุณก็มองว่ามันเกิดจากอะไรสักพักหนึ่งแล้วคุณก็เข้าไปแก้ไขนะคะคุณมีความ ทุกข์แบบเบิกบานรู้ว่าทุกข์แล้วคุณก็มีความสุขได้ไวคุณปรับอารมณ์ได้ไวโดยที่คุณยังไม่ได้เข้าสู่สายจิตวิญญาณหรอกคุณเป็นคนธรรมดาที่แบบว่าคุณก็ทำนิสัยแบบนี้อยู่แล้วนิสัยดีๆแบบที่ปรับพลังงานได้ไวพอคุณเข้าสู่สายจิตวิญญาณคุณเลยเก็ตไงว่าอ๋อการปรับพลังงานมันก็ดีจริงๆด้วยชีวิตเราก็ที่ผ่านมาเราก็ทำแบบนี้มาตลอดคุณเข้าใจในชีวิตเก่าของตัวเองชีวิตเดิมของตัวเองก่อนที่จะมาเข้าสู่เส้นทางการขยับปรับเปลี่ยนไปสู่เส้นทางการตื่นรู้เพราะถ้าคุณไม่ได้อยู่ในเส้นทางการตื่นรู้นะคะหรือเอะใจเรื่องของพลังงานจิตวิญญาณคุณจะไม่ได้มาเห็นพวกไพ่ คลิปยิปซีอะไรทำนองนี้นะคะ ครูครูบาอาจารย์และจักรวาลกำลังจะสื่อสารผ่านคุณว่าคุณมีความที่อุดมสมบูรณ์ในจิตใจคุณไม่ได้ไปอิงกับว่าฉันต้องรวยหรือว่าเฮ้ยตอนนี้มันขาดแคลนมันจนต้องหาเพิ่มคุณไม่ได้ยึดติดกับคำว่ารวยหรือมีหรือจนคุณมีความสุขคุณหาเงินคุณก็ไปหาเต็มที่พอวันหนึ่งถึงเวลาที่ใช้เงินคุณก็ใช้กับครอบครัวใช้เต็มที่นะคะคุณไม่ได้ตะขิดตะขวงอะไรที่จะต้องกลัวหมดกลัวขาดแคลนหรือว่าแบบไม่ยอมใช้เงินเลยมัวแต่หาต้องมีเงินเยอะๆเท่านั้นคุณไม่ได้ยึดติดตรงนั้นแต่ถามว่าคุณทำงานไหมทำขยันด้วยทำงานเยอะด้วยช่างคิดช่างทำชอบทำงานชอบดิ้นรนแต่คุณสนุกนะเห็นไหมคุณแบบชอบทำงานชอบดิ้นรนชอบคิดวางแผนเนี่ยจะเอาโปรเจกต์นี่คิดตรรกะเหตุผลคิดที่จะต่อสู้ไปหาอะไรทำนะคะแล้วคุณก็แบกงานแบกเสร็จคุณก็ไม่ได้ซีเรียสอะไอ้ที่เอามาไม่หมดก็ไม่เป็นไรวางไว้ก่อนเอาไอ้นี่มาทำก่อนแค่นี้ก็เยอะแล้ววุ่นวายแล้วเธอคุณมีความสนุก สุขใจในความวุ่นวายกับการทำงานคุณมองว่าวุ่นวายเนี่ยมันดีมันสนุกมันไม่ว่างดินะคะคุณมีความเริงร่าในความทุกข์คุณมีความเริงร่าในความสุขความทุกข์ของคุณดีโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจที่จะต้องทำแบบนั้นด้วยนะมันเป็นตัวตนของคุณนะครูรู้ครูบาอาจารย์ฝากมาชื่นชมนะคะว่าคุณแบบ มีความตัวตนแบบเนี้ยคุณเป็นจิตวิญญาณที่ก่อนมาเกิดอะคุณแข็งแรงแล้วคุณทำ soul plan มาเกิดเป็นคนแบบนี้มาเป็นคนที่อยู่ในท่ามกลางของคนที่เขาเครียดคุณก็ไปแก้ปัญหาให้เขาได้ แล้วคุณก็ไม่ได้เอาปัญหาเขามาทุกข์คุณก็เดินจากไปด้วยความลันลา พวกคนอื่นๆก็ได้รับการแก้ไขปัญหา เนี่ยคุณมานอนคุณมาหลับคุณจะทำอะไรคุณอยู่ตรงไหนอะคุณมีปัญหาอยู่ทุกที่แหละคุณก็มองเห็นมันอยู่ตลอดแต่คุณก็หลับได้ลง คุณก็นอนได้สงบ คุณก็คิดถึงปัญหาแป๊บนึงแล้วก็เหนื่อยหลับดีกว่าพรุ่งนี้มาสู้ใหม่นะคะ คุณไม่ได้ซีเรียสหรือว่ามีความทุกข์อะไร Page of Cup เนี่ยคุณมีความร่าเริงเป็นเด็ก คุณไม่ได้เป็นเด็กนะ เปรียบเสมือน คุณมีความจิตใจร่าเริงเป็นเด็กในทุกความรู้สึก ในทุกปัญหาความรักความสัมพันธ์อะไรในวัยเด็กวัยหนุ่มวัยสาว คุณก็เติบโตผ่านมาได้เข้าใจแล้วก็ผ่าน move on คุณเป็นคน move on ได้ตลอดเวลา กับทุกเรื่อง เห็นไหมคะ คุณเป็นคนจริงจังด้วยนะ เอาจริงจังจริงใจแล้วก็เป็นคนจริงที่แบบอ้าวมีเรื่องมามีเรื่องกลับ แต่คุณไม่ได้ไปตีรันฟันแทงมีเรื่องมามีเรื่องกลับหมายความว่าตาต่อตาฟันต่อฟันเอายังไงพูดอะไรมาเอามาเคลียร์ดิปัญหามันคืออะไรเอาเคลียร์จบแล้วก็แยกย้ายไม่ใช้กำลัง นะใช้สติใช้อารมณ์เบิกบาน ใช้ความแบบว่ามีปัญหาอะไรมาเคลียร์อย่ามาเก็บไว้อย่ามาสะสมอะไรประมาณนั้น คุณเป็นคนที่แบบว่าไม่เก็บอะไรจริงๆ <laughs> คุณไม่เก็บจริงๆเห็นไหมผู้คนรอบข้างความสัมพันธ์ต่างๆ ลูกน้อง บริวาร คนในครอบครัว ลูกหลาน เขาก็ชื่นชอบคุณ แล้วเขาก็อยากเข้าหาคุณ โดยที่เขาก็ไม่รู้ตัว เพราะคุณมีความ energy พลังงานบางอย่างที่แบบว่า ไม่ใช่เป็นคนตลกสนุกสนานขนาดนั้น แต่คุณมีความที่มันอยู่ด้วยแล้วแจ่มใสเบิกบานไม่เครียด แม้กระทั่งมาคุยเรื่องงานไอ้เรื่องนี้มันเครียดจังเลย ไอ้เรื่องนี้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มาฟ้องมาบ่น คุณก็จะมีทางออกในแบบ เอ้ยพูดแบบส่งๆไปแต่ตลกแต่แก้ไขได้ มันก็มีความให้คนอื่นเขามองเห็นว่าเอาปัญหาเอาแค่นี้เหรอเอาเสร็จแล้วเหรอปรึกษาเสร็จง่ายจัง แต่บางอย่างก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นทุกเรื่องนะ มันก็มีที่ยากบ้างคุณก็ต้องเครียดบ้างอะไรบ้าง แต่คุณก็แก้ไขได้ คุณก็นิ่งได้ คุณก็ นั่งคุณคิดแล้วก็คิดแล้วก็ ปล่อยมันไปบางอย่างแก้ไม่ได้ก็ผ่านไปก็ไม่ได้มาสุมหัวหรือว่าต้องเครียดไปกว่าเดิมนะคะ คุณมีพลังงานของความที่ มีความสุขสดใสในหัวใจอยู่กับตลอดเวลาของพลังงานตัวเองอ่ะ คุณคิดว่าทุกอย่างมันแก้ได้อ่ะ คุณก็ไม่ได้คิดว่ามันยากเย็นอะไรอ่ะเดี๋ยวเราให้สำรับอื่น เล่าบ้าง <laughs> เอาเป็นสำหรับบุดดานะคะ ลองดูซิว่าสำหรับบุดดาเนี่ย wisdom ภูมิปัญญาของพุทธะ นะคะ อยากจะเล่าอะไร คุรุครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะของคุณ ของจิตวิญญาณคุณ ของชีวิตคุณ ท่านอยากบอกอะไรผ่านไพ่สำรับนี้นะคะ The Red Dakini 4 ใบนะคะ มา ไพ่เล่าเรื่องสิคะ ว่าอะไร Who dance in white Makalahat Love is the most powerful เนี่ยคุณมีพลัง powerful เต็มเปี่ยม คุณมีพลังมี energy อยู่ข้างในตลอดเวลา คุณเหนื่อย คุณล้า คุณท้อ คุณเพลีย คุณง่วง คุณหลับ ตื่นมาคุณมีพลังเลย คุณกินได้ คุณทำงานได้ คุณแก้ปัญหาได้ คุณไปเล่นนู่นเล่นนี่ เล่นตลก เล่นมุกกับลูกน้องนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่เครียดอะแม้ว่าคุณเครียด แม้ว่างานมันเครียด แม้ว่าคนอื่นมันเครียด คุณก็หาเรื่องทำอะไรบางอย่างที่ไม่เครียด คุณเป็นคนที่ไม่เก็บความเครียดมาใส่จริงๆ ถ้าง่วงมาก เหนื่อยมากไม่ไหวคุณไปนอน ถ้าหิวคุณก็ไปกินประมาณนั้น แล้วคุณจัดการ คุณเป็นคนบริหารจัดการองค์กร ลูกน้องครอบครัวได้ดีด้วย คุณวางแผนได้ด้วยนะคะ แต่คุณวางแผนเสร็จแล้วคุณจบไง คุณไม่เก็บมาซ้ำซากมาคิดวนอะไร คุณมีพลังแห่งความรักในสิ่งที่ทำสิ่งที่เป็น เอ้ย รัก ทำเต็มที่ วางแผนเต็มที่ เฮ้ย ซีเรียส สั่ง คุณสั่งต้องทำนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่คุณสั่งไปแล้วคุณจบ ผลงานออกมา โอเค คุณไม่มานั่งจุกจิกจู้จี้เลยนะคะ ลูกน้องหรือครอบครัวก็รักคุณ Guiding the dead safety to of battle Death is only door Choose the door leading light เนี่ย คุณเป็นคนที่เวลามีปัญหาอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ เนี่ย มันเป็นไพ่เดท แต่ว่าคุณมีปัญหาอะไร อุปสรรคอะไรนะคะ หรืออะไรที่มันแย่ๆ เข้ามารบกวนคุณ หรือรบกวนในงานองค์กรของคุณ คุณจะเข้าไปดูก่อนเลยนะ แล้วคุณก็หาดูว่า เฮ้ย ไอ้ปัญหาเนี้ยมันมีทางแก้ดิ มีทางสว่างสิ มีแสงสว่างสิ คุณเป็นนักหาแสงสว่าง คุณเป็นนักหาทางออกโดยที่มันเป็นภูมิปัญญา wisdom ติดตัวคุณมา คุณไม่รู้ตัวแล้วคุณไม่ได้ไปปั้นแต่งหรือว่าไปเฟกหรือไปสรรหาอะไรมาประดิษฐ์ให้เป็นคนที่ดูแก้ปัญหาเก่งหรือมีความรู้ มันติดตัวคุณมานะคะ เป็นจิตวิญญาณดั้งเดิมที่คุณได้นำมาเกิดด้วย คุณมาใช้ในศักยภาพมนุษย์นี้นะ คุณเป็นคนที่แบบ เฮ้ย ทางนี้มันจะแก้ได้ คุณจะมีหัวคิดไอเดียอะไรที่บางทีคนอื่นก็คิดได้แต่ไม่ทำหรืออาจจะคิดไม่ได้ คุณจะเป็นคนที่เดินไปและชี้ทางสว่างโดยที่มันเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณ คุณจะแก้ปัญหาง่ายๆ คนอื่นอาจจะมองว่ายากนะคะ First wife to Pada Sapava Sometimes love change the course of life เนี่ย บางครั้งคุณใช้พลังงานความรัก ความอ่อนโยน ความตลกขบขัน ความเบิกบานในใจ แก้ไขปัญหา อย่างบางคนเขาเครียดอยู่ เฮ้ย มันไอ้นี่แก้ไขไม่ได้อะไรเงี้ย คุณก็เดินเข้าไป แบบ เฮ้ย ทำแบบนี้สิ อย่างเงี้ย คุณไปด้วยความใจเย็น พลังงานเมตตาความรัก คุณไม่เคยเข้าไปร่วม หรือเข้าไปแบบว่าโหวกเวกโวยวายร่วมกับใคร คุณจะสังเกตการณ์ก่อน คุณจะเป็นคนนิสัยที่ยืนอยู่ไกลๆ เห็นเหตุการณ์ สังเกตการณ์ แล้วคุณก็จะเดินเข้าไปนะคะ ซักถามและดูและก็แก้ไขเนี่ย คุณมีแบบนี้ก่อน คุณจะไม่ใช่คนตื่นตูมว่าเห็นเขาโวยวายโหวกเวกเดินเข้าไปอะไรอะไรอะไรแล้วก็ยังไง มันจะไม่ใช่คุณ คุณจะเป็นคนที่แบบดูเหมือนบุคลิกคุณจะเป็นรวดเร็วทันใจดูโวกเวกโวกเวกวุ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 กวายอ่ะแบบวุกเวกวุกวายอ่ะค่ะวอกแวกอ่ะแต่ในจิตของคุณคือนิ่งคุณมีสติแล้วคุณก็เล็งคุณแก้ไขปัญหาได้แต่ภายนอกบุคลิกของคุณจะเป็นคนที่แบบ ดูแบบไม่ได้นิ่งมากนะคะแต่คุณมีศักยภาพของภายในที่ค่อนข้างนิ่งกว่าข้างนอก ภายนอกคนก็เลยมองว่าคุณดุไหมคุณไม่เครียดเลยเหรอคุณสนใจหรือเปล่าเนี่ยอะไรเงี้ยแต่คุณสนใจคุณเก็บรายละเอียดทุกอย่าง Wisdom Lake Queen Celebrate the Creative Feminine Energy เห็นไหมคุณมีความที่มีพลังงาน Feminine อยู่ในตัว พลังงานของความเป็นพระจันทร์ ความเป็นอบอุ่นนะคะความเป็นหญิง ความเป็นผู้หญิงอะแต่คุณไม่ใช่ผู้หญิง แม้ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงอยู่ หรือคุณจะเป็นผู้ชายมาฟัง คุณจะเป็นเพศใดก็ได้ คุณมีความพลังงานของผู้หญิง คือพลังงานอ่อนโยน พลังงานความใจเย็น พลังงานที่มีสติคิดก่อน แม้ว่าบุคลิกคุณจะดูว่องคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียว พูดเร็ว หรืออะไรก็ตาม หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะเป็นตามพลังงานก็ได้ คือเรียบร้อยพูดน้อยหรืออะไรก็ได้เลย แต่พลังงานภายในของคุณอะค่ะ มันจะเป็นพลังงานที่แบบค่อนข้างเติบโต เป็นผู้ใหญ่ มีไอเดีย มีความคิดสร้างสรรค์เนี่ย คุณจะสนุกสนาน celebrate the creative คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพลังงานของคุณ คุณจะทำงานออกแบบอะไรเงี้ย คุณจะใช้สติใจเย็นอารมณ์ศิลปินของคุณนะคะ สร้างสรรค์มาด้วยความเบิกบานอะ celebrate คือการเฉลิมฉลอง คุณเหมือนแบบคุณมีไอเดียในเชิงบวก เชิงสร้างสรรค์ เชิงอารมณ์ดี เชิงแบบเฉลิมฉลองในผลงานตลอดอะจะไม่เหมือนคนอื่นที่แบบเขาจะเครียด เขาจะกดดัน เขาต้อง perfectionist ต้องเป๊ะ ต้องอะไร แต่คุณจะแบบ เฮ้ย มันหลุดได้ตรงนี้มันสีสัน เฮ้ย มันสร้างสรรค์ คุณจะมีความแบบ ว้าวๆ หรือคุณจะมีความแบบ creative พลิกแพลงอะไรบางอย่าง แล้วมันออกมาดีด้วยนะคะ เดี๋ยวให้สำหรับไอซิสบอกบ้าง ว่าครูครูบาอาจารย์ของคุณน่ะมองคุณเป็นคนอย่างไร และบอกซิว่าคุณเป็นอย่างไร ท่านช่วยเหลือคุณอะไรอย่างไรในด้านใดนะคะครูครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ในชาติภพนี้หรือจิตวิญญาณหรือทั้งโลก คุณมีความสมดุล balance นะคะ จิตวิญญาณของคุณเปิดความสมดุลมาตั้งแต่ก่อนเกิด ตั้งแต่ลงมาเกิดละ คุณจิตวิญญาณของคุณในเบื้องบนน่ะ เป็นที่เลื่องลือของครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าคุณมีจิตวิญญาณที่ค่อนข้างสมดุลแข็งแกร่ง มีทั้งหยินและหยาง มีทั้ง masculine และ feminine คุณจึงได้รับอาสาลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อทำภารกิจชีวิตของคุณ คุณลงมาปุ๊บคุณถูกลบความจำว่าคุณเป็นจิตวิญญาณที่มาจากไหน คุณก็เกิดมาเป็นคนใช้ชีวิตของคุณเป็นคนเป็นคนนั้นคนนี้อาชีพนี้ลูกเต้าเหล่าใครคุณก็เป็นไปใช้ชีวิตไป แต่บุคลิกของคุณน่ะมันถูกสร้างหล่อหลอมมาจากเลือดเนื้อเชื้อไขบุคลิกอัตตาจากการเกิดถูกไหมคะแต่จิตวิญญาณจริงๆแท้จริงของคุณคือมาตั้งแต่ก่อนคุณเกิด คุณเป็นคนที่มีจิตใจพลังงานสมดุล balance มีทั้งสองอย่างหยินหยางและ masculine feminine ค่ะ Not of Isis Energetic Celebration with Bug of Beloved คุณมีพลังงานที่เสถียรมาก Stabilization ก็คือ stable เสถียรอะสมดุลอันเดียวกันเห็นไหมคะไพ่ขึ้นตรงกันจะมีจิตวิญญาณที่พิเศษติดตัวลงมาคือความสมดุลของจิตวิญญาณ ไม่ใช่จิตใจนะ จิตใจคือตอนมาเกิดเป็นคนแล้วมีอารมณ์มีจิตใจนะคะแต่จิตวิญญาณคือจิตวิญญาณเลยอะแบบลึกๆเลยอะก่อนที่จะมาเกิดอะค่ะ <laughs> คือพลังงานที่มาทำให้เรามีชีวิตนั่นแหละคือจิตวิญญาณ Abundance of Soul Stellar Blessing of the Celestial เนี่ยคุณมีความอุดมสมบูรณ์ในจิตใจ คุณสมดุลน่ะ คุณมีทั้งมืดทั้งสว่าง มีหยินและหยาง มีความเป็นผู้นำและผู้ตาม คุณมีความมีเหตุและผล คุณมีความคิดบวกและรู้ความสุขความทุกข์ คุณได้ติดตัวมา คุณนำติดตัวมาใช้ คุณจึงมีบุคลิกในจิตวิญญาณเป็นแบบนี้นะคะครูครูบาอาจารย์กำลังบอกคุณให้กำลังใจคุณว่าคุณทำไปเลยนะคะ คุณมีความสุขดี และคุณใช้ศักยภาพในการรู้ข้อมูลเหล่านี้ไปพัฒนาชีวิตคุณได้ ไปบอกต่อคนอื่นได้ เอาไปปรับใช้ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้ เพราะที่ทำมาเป็นพลังงานที่ดีอยู่แล้ว เปลี่ยนทุกข์เป็นสุขได้ เปลี่ยนสิ่งที่มันคาราคาซังเป็นปัญหารอบตัวคุณเปลี่ยนให้มันแก้ไขได้นะคะ คุณมีพลังงานแบบนั้นมาดูสำหรับพระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรคุณ ขอดูพระพิฆเนศหน่อย อยากจะบอกอะไรคุณ ครูรู้ครูบาอาจารย์นะคะ กับพระพิฆเนศอยากจะบอกอะไรคุณ Embrace โอบกอด คุณเป็นคนที่จิตใจดี เวลาพ่ายแพ้เหนื่อยล้า เซ็งเบื่ออะไรต่างๆ คุณก็กลับมาเยียวยากลับมานอน กลับมาหาอะไรกิน กลับมากบโอบกอดจิตใจตัวเอง กลับมาส่องกระจกมองหน้าตัวเองและให้กำลังใจตัวเอง แล้วก็ลุกไปสู้ใหม่ เวลาเบื่อเวลาเซ็งคุณก็กอดตัวเอง กอดจิตใจตัวเอง คุณสามารถเยียวยาตัวเองได้นะคะ Relaxation คุณเป็นคนคิดบวกไง คือเจอปัญหาคุณก็คิดมันแก้ได้ จะไปทุกข์กับมันทำไม จะไปซีเรียสกับมันทำไม มันผ่านมาตั้งกี่ครั้งแล้ว มันก็แก้ได้เนี่ย คุณจะเป็นคนที่บุคลิกแบบนี้ คุณเป็นคนที่ มองทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเป็นทางบวก แม้ว่ารู้ว่าอันนี้มันยาก ก็บอกว่ายาก คุณไม่ได้มองทุกอย่างเป็นเรื่องง่ายนะ แต่คุณมองบวก คุณมองว่ามันแก้ได้แก้ไม่ได้วางไว้ก่อนทำอย่างอื่น เนี่ยคุณเป็นคนที่แบบพลังงานคุณชิลๆง่ายๆนะคะ คนรอบตัวถึงแบบว่าแปลกใจในคุณในบางเรื่อง แล้วก็เข้าใจแล้วก็ชื่นชอบคุณในบางเรื่อง นี่ตัวตนที่คนรอบข้างมองคุณนะคะ แล้วก็ครูครูบาอาจารย์ฝากมาชื่นชมแล้วก็ฝากให้กำลังใจ ฝากมาส่งสารนี้ว่าเนี่ยคุณเป็นคนแบบนี้ใช่หรือไม่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะ ดูแลปกป้องคุณอยู่ คุณทำภารกิจชีวิตมนุษย์ของคุณได้เต็มที่เลยนะคะ แล้วสิ่งที่คุณเป็นเนี่ย บางคนอาจจะตำหนิคุณว่าคุณชอบคุณไม่ชอบคุณ คุณไม่ต้องแคร์ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ในจิตวิญญาณของคุณในชีวิตของคุณนะคะ ท่านบอกว่า สิ่งเนี้ยมันดีแล้ว มาให้เทพดูบ้าง Life Force ชีวิตไม่ต้องกดดัน ชีวิตคุณไม่มีความกดดัน แม้ว่าจะเจอทางกดดัน อยู่ในสถานการณ์กดดัน คุณก็มีสติถอยออกมามอง ใช้จิตวิญญาณมอง แล้วคุณก็รอให้ได้จังหวะ คุณก็จะเข้าไปแก้ปัญหา คุณก็เสนอไอเดียนะคะ คุณจะไม่กดดันตัวเองว่า ฉันต้องเสนอไอเดียสิ ฉันต้องเงียบสิ คุณจะไม่คิดอะไรเก็บตัวเองแบบนี้ แล้วคุณจะปล่อยจิตว่างๆ แล้วคุณก็ดูคนเขาแก้ปัญหาสร้างปัญหากันไป ดูปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วคุณค่อยพูดเมื่อถึงเวลาของคุณนะคะ คุณถึงไม่เครียดไม่เก็บอะไรมากังวลไงคะ เพราะคุณรอจังหวะและเวลาเป็น Divine Director คุณสามารถกำหนดบทบาทของคุณได้อย่างที่บอก พอมีปัญหาคุณไม่กดดันว่าคุณต้องทำอะไรไหม ใครจะว่าไหม ใครจะใช้ไหม คุณนั่งรอ ใครเรียกใช้ให้แก้ปัญหาหรือทำอะไร คุณก็ทำได้ทันที แต่ถ้าใครไม่พูดมองเมินมองข้ามไปคุณก็จะเงียบฟังนะคะ แล้วก็ปล่อยให้คนที่มีหน้าที่ทำไปคุณไม่ก้าวก่ายใคร แล้วคุณก็รู้ Director คือกำหนดจิตวิญญาณและภารกิจหรือสิ่งที่คุณต้องทำได้นะคะ คุณรู้ว่าอะไรที่คุณต้องทำ และคุณมีพลังงานจิตของคุณนะที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยไกด์คอยกระซิบบอกทั้งรู้และไม่รู้นะคะ เนี่ยไพ่ใบสุดท้ายที่เปิดของสำรับนี้ก็คือ Master Buddha พระพุทธเจ้า คุณนับถือศาสนาใดไม่รู้ แต่คุณเป็นคนที่เจาะลึกไปถึงแก่น คุณใช้แก่นธรรมะแก่นของศาสนาพระธรรมคัมภีร์ไบเบิลหรืออาจจะเป็นพุทธศาสนาก็ได้ หรือศาสนาพราหมณ์อินดู อิสลาม คุณจะเน้นใช้แก่นมากกว่า องค์ประกอบวัดวาอาราม บุคคลหรืออะไรเงี้ย คุณจะฟังธรรมะ ฟังศาสดา ฟังพระธรรมคัมภีร์ แล้วคุณจะมาใช้ แล้วคุณก็ใช้ชีวิตปกติ คุณก็จะไม่กดดันไม่เครียดว่าต้องไปทำบุญไปวัดไปบวชไปอะไร คุณจะแบบว่ารู้สึกว่า อ๋อ ก็ฟังพระธรรมอยู่แล้ว เน้นฟังพระธรรมเอามาใช้ แล้วก็เน้นเอามาใช้ เน้นเอามาใช้ คุณจะมีความสุขในแบบนี้ในเรื่องแบบนี้นะคะ ไหนดูซิ สุดท้ายนะคะสำหรับ Random ค่ำคืนนี้ ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นางฟ้าเทวดา Archangel สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทุกพระองค์ทุกสิ่งนะคะ ที่คุณจะเรียกที่คุณนับถืออยู่ สรุปไพ่นางฟ้าเนี่ย ถ้าคุณเชื่อเพียงแค่คุณเชื่อก็แค่คุณเชื่อมันว่าคุณทำได้ชีวิตของคุณมีความสุข คุณเชื่อสิ่งเหล่านั้น แล้วคุณก็เชื่อมาอยู่แล้วนะคะ ดูทรายสัญญาณนะจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจปิ๊งแวบหรืออะไรก็ตามที่ดลใจให้คุณทำแต่สิ่งดีๆ แล้วคุณก็รู้ตัวด้วยว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ได้ผิดแปลกอะไร นะคะ รอดูสัญญาณต่างๆ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรอยากพัฒนาชีวิตอะไร ต้องการให้ชีวิตไปในทางไหนนะคะ มันเกิดขึ้นแน่นอน a year from now ในทุกๆวันทุกๆปี ทุกๆปัจจุบันของคุณคุณทำมาได้ดีแล้วนะคะ ก็จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุรุครูบาอาจารย์ของคุณนะคะ ก็อวยพรผ่านไพ่ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ผู้อ่านอวยพรนะ อวยพรผ่านพลังงานของไพ่เห็นไหมคะ ไพ่มีแต่บอกว่าคุณพัฒนาคุณมาถูกทาง ซึ่งไม่ได้อวยด้วย และไพ่แต่ละสำรับเปิดอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่พลังงานออกมาตรงกันนะคะ ข้อความนี้เป็นของคุณค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุรุครูบาอาจารย์อยู่กับคุณนะคะ แล้วก็ฝากข้อความนี้เป็นกำลังใจให้คุณ จะรับหรือไม่รับก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ แต่ว่าเป็นพลังงานดีๆ ก็น้อมรับกันไปนะคะ ถือว่าเป็นสิ่งดีๆ ให้เบิกบานใจก่อนนอน หรือว่ามาฟังคลิปนี้ตอนเช้าก็เป็นพรดีๆ หลังตื่นนอนแล้วกันนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะ ที่ติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันมาตลอดเลย แล้วก็กดคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆในทุกคลิปของเรานะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ